สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านครับผมครับ วันนี้จะปามาใส่เบ็ดนะครับผม ครับวันนี้ เลือกเบ็ดความยาวตีเมตรห้าสิบมานะครับ ขอวันนี้ผมใช้เบอร์ สิบสองนะครับผม นะครับ <coughs> เหยื่อวันนี้นะครับเป็นหวกนะครับหวกนี่ก็ไปเอาซื้อที่ไอ้นกมานะครับ ของไอ้นกนะครับเนาะนะครับ ตัวจันงามจันงามนะครับครับ ก็ผู้ชมที่อยู่โซน บ้านไม้บัวแดงหนองบัวแดงก็ ถ้าต้องการหวกหรือว่ากบเอาไปเลี้ยงนะครับก็ไปซ่อซื้อที่ไอ้นกได้นะครับเนาะนะครับ เนี่ยผมก็ไปเอามาละนะครับ นะครับ เบ็ดวันนี้ เอามาที่ห้าสิบหลังนะครับนะครับจะใส่ในนานะครับ นะครับบริเวณนี้นะครับเนาะครับ ครับ การเกี่ยวเหยื่อนะครับผมก็จะเกาะที่หางมันนี่นะครับนะนะครับ เกาะโคนหางนี้นะครับ แล้วก็เขาก็ย่อนใส่เลยนะครับผม นะครับ เอาลงไปสัก ข้อนิ้วสองข้อนิ้วเนี่ยนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวผมบึดเอามาใจพอนะครับเนาะว่า จะได้ปลาอะไรอย่างพ่องนะครับเนาะ ครับอันนี้ผมจะมาใจรอบแรกของผมนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะติดก่อนนะครับเนาะครับ เบ็ดหวกนะครับผม ดูหลังแรกนะครับ เอออันนี้เหยื่อหมดแล้วนะครับผม เออตายนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้ปลากินแล้วนะครับผม นะครับ กันเบ็ดผมนะครับ ลุ่มนะครับเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ พอเป็นปลายนะครับผม นะครับท่านผู้ชมครับ เหนียวไว้ก่อนครับเหนียวไว้ก่อน ครับ มาแล้วครับตัวแรกโอ้ ตัวใหญ่ขนาดนะครับ นะครับ ตัวแรกนะครับผม มาหน่อยมาครับ ครับไปดูหลังต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ดูเบ็ดหลังนี้ <coughs> ของผมนะครับดู หมูป่าจะกินก่อนนะครับ โอ้ติดอยู่นะครับผม นะครับ ติดอยู่นะครับ นะครับ ปลาลิ้มแหมตัวนั้นนะครับผม ครับหลังนี้ปลาติดแหมนั้นนะครับ ปลาลิมน้อยนะครับผม นะครับ หลังนี้ติดแล้วนะครับ ครับ อืมนะครับผม โอ้นี่โดนอย่างโม่นะครับเนี่ยด้วย อ่านะครับ ได้แหมตัวแล้วครับ หลังนี้ ปลากินแล้วครับ อืมครับ รุด <laughs> รุดเห็นแล้วนะครับ ลุ้นหลังต่อไปแหมครับ ครับหลังนี้ปลาติดแหมแล้วนะครับ นะครับ ปลาลิ้มนะครับ ครับหลังนี้ปลากระติดแหมแล้วนะครับ นะครับ ครับปลาลิ้มนะครับนะครับ ได้แหมตัวแล้วนะครับผม นะครับ ก็ฝากผู้ชมที่เข้ามาดูไม้ตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปบรรยากาศไซเบสนี้นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปนะครับผม ครับอันนี้ก็ มาสรุปของผมนะครับรอบแรกนะครับ ครับ ได้อยู่สองสี่หกตัวนะครับผม ครับเดี๋ยวเราบึด ไปใจรอบหัวค่ำแหมค่ำนะครับผม ช่วงที่เราไปใจเบ็ดนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตก นะครับ นะครับชมบรรยากาศตัวนะครับผม เดี๋ยวฝน หยุดเซ็ตย่างเซ็ตนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็ไปใจเบ็ดแหมกำนะครับ ครับอันนี้เราไปใจ รอบหัวค่ำนะครับผม ผมพอแล้วครับว่า รอบนี้จะได้เพิ่มแหมกี่ตัวนะครับผม ตรงนี้เป็นไงครับ เออ บันทึกสกรรมนะครับ ไปดูหลังต่อไปนะครับ กลับมาดูหลังนี้นะครับ <coughs> หลังนี้ปลาติดแล้วนะครับผม นะครับ กดดิมน้อยนะครับ นะครับ ครับมาดูหลังนี้นะครับ เป็ด นี่ลุ่มปะครับ เออมันติดสกรรม หลังนี้ก็ติดแหมหลังแล้วนะครับ นะครับ น่าจะติดแต่เจ้าแล้วครับสายเบ็ดแล้วครับดิวมดนะครับ นะครับ ครับดูหลังนี้นะครับ ปลาติดแล้วนะครับผม โอ้ ยังนี่ เออเย็นนะครับท่านผู้ชม นะครับ เย็นกินนะครับ ดูหลังนี้นะครับปลาติดแล้วนะครับ นะครับ ครับปลาลิ้มนะครับ ครับ หลังนี้กินทำแล้วนะครับ นะครับ ปลาลิ้มนะครับผม ครับ นี่นะครับ กันเบ็ดจมอยู่ลุ่มนะครับ โอ้ติดอยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นปลาลิมนะครับผม นะครับได้ทำตัวแล้วครับ ครับหลังนี้ก็กินแห้งแล้วนะครับเนาะ ดึงขึ้นมากันนะครับ โอ้เป็นปลาสะเด็ดนะครับผม ครับท่านผู้ชม ตัวจะใหญ่เหมือนกันนะครับ ทีนี้หลังแล้วนะครับ นะครับ ปลาลิ้มนะครับ ครับดูนี่นะครับ หลังนี้กินทำแล้วนะครับ นะครับปลาลิ้มนะครับ หลังนี้ปลาติดเห็นแล้วนะครับ โอ้เป็นปลาดุกนะครับผม ปลาดุกกิ่วหวกนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ในน้ำเหมืองตัวนี้นะครับ นะครับ ได้แหมตัวแล้วครับผม ครับดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ติดแหมแล้วนะครับ นะครับ ปลาลิ้นนะครับผม ครับอันนี้มาสรุป เหยื่อฮวกนะครับ ครับที่ผมใส่ไว้กี้นะครับเนาะ ครับเอามาจังดูนะครับ ว่าจะได้กี่กิโลนะครับทั้งหมด ประมาณ สี่โลแปดนะครับ หักกระชังนี้ออก ประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนาะน่าจะได้สามกิโลปลายนะครับ นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับครับผม ไม่อยู่หลายตัวอยู่นะครับ ครับ ก็ฝากผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปบรรยากาศอย่างนี้นะครับเนาะไซเบสนะครับหาปูหาปลาอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนนะก็ฝากติดตามให้กันนะครับเนาะครับของผมก็คืนนี้ปอแค่นี้ก่อนนะครับผม ครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านละนะครับ นะครับ ในตีก็ เอ่อก็ปอกินแล้วนะครับเนาะพอได้ทำอาหารแฮม หลายมื้อเลยนะครับครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับผมป้ากันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ